ถ้าเห็นก้อนสี่เหลี่ยมๆเหมือนขนมบราวนี่แบบเนี้ยอย่าเผลอหยิบกินเชียวละเพราะมันคือของสัตว์ตัวหนึ่งที่เอาไว้สื่อสารกัน <laughs> ถ้าเอามาวางคู่กันเนี่ยต้องมีคนหยิบผิดมั้งแหละและเจ้าของอุนจิเท่ล้ำไม่ซ้ำใครนั่นก็คือเจ้าวอมแบตสัตว์ท้องถิ่นแห่งออสเตรเลียนั่นเองที่อึของพวกมันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมบราวนี่ได้เนี่ยไม่ใช่เพราะก้นนะแต่เป็นเพราะลำไส้พิเศษสุดๆของมันต่างหากเพราะแทนที่จะปล่อยของเสียออกมาให้เป็นกลมมนมันกลับบีบอัดให้กลายเป็นก้อนสี่เหลี่ยมซะงั้นถามว่าทำไมทำไมทำไมต้องเป็นสี่เหลี่ยมนั่นก็เพราะว่าอุนจิของพวกมันเนี่ยเป็นภาษาลับของวอมแบตเอาไว้ประกาศอาณาเขตของกันและกันและเหตุผลที่ต้องเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ยก็เพราะไม่ให้อุนจิกลิ้งหนีไปไหนนั่นเองวอมแบตเป็นสัตว์กินพืชพวกมันชอบเคี้ยวพืชแข็งๆมากทำให้มีฟันแบบพิเศษที่นอกจากจะแข็งแรงแล้วยังสามารถงอกใหม่ได้เรื่อยๆตลอดชีวิตแถมขุดดินเก่งเวอร์ขุดจนกระเป๋าหน้าท้องแทนที่จะอยู่ด้านหน้าเหมือนชาวบ้านเขากลับต้องไปอยู่ด้านหลังแทนแหมรักสะอาดซะด้วยกลัวดินเข้ากระเป๋าหน้าท้องซึ่งบ้านของพวกมันก็คือโพรงดินขุดเอาไว้ยาวหลายร้อยเมตรมีหลายทางเข้าและทางออกไว้เพื่อหนีไฟป่าและนักล่าโดยเฉพาะเห็นน่ารักน่ารักแบบนี้พวกมันมีความหวงถิ่นและดุร้ายผิดกับหน้าตาซะเหลือเกินโดยความอันตรายของพวกมันอยู่ที่กรงเล็บและก้นอันแข็งแกร่งใช่ครับฟังไม่ผิดก้น
ดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
ก้นของวอมแบตเนี่ยอัดแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อและกระดูกอันแข็งแรงถึงขั้นอัดจิ้งจอกน้อยผู้น่าสงสารตุยเย่มาแล้วโอ้โหตุยคาตูดเลยทีเดียวใครมีตูดเจ๋งกว่านี้ไหมเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยดิ